เวลาที่ ผมพูดถึง โจรใส่สูท นะฮะ เวลาพูดถึงโจรใส่สูท ที่เข้าไปในรัฐสภาเนี่ย นะครับ คนไทยทั่วไปจะมองว่า คิดไม่ดีพูดไม่ดีกับประเทศชาติทำให้เสื่อมเสียเสียเกียรติของสสที่ประชาชนอุตส่าห์เลือกเข้าไป นะครับ ภาพที่ประชาชน มองก็คือผู้ทรงเกียรตินั่นเอง อยู่ในรัฐสภา แต่เมื่อ ดูพฤติกรรมนะถ้าท่านมีโอกาสได้ดูพฤติกรรมได้นั่งวิเคราะห์ว่าเขาทำอะไรกับประเทศชาติเนี้ย ไอ้คำว่าผู้ทรงเกียรติมันจะกลายเป็นสองเสียงเป็นผู้ทรงกะเลียด ทรงเกลียดภาษาไทยก็คงรู้ความหมายกันนะคนไทย เพราะฉะนั้น ไอ้คำว่าเรียกว่าโจรใส่สูท ในรัฐสภานั้น ไม่ผิดหรอกถูกแล้วนะเพราะผู้ที่วิเคราะห์เขาก็วิเคราะห์ออกมาให้เราเห็นแล้วว่า โจรที่ปล้นอย่างยิ่งใหญ่ เนียนที่สุด เพราะใส่สูทไงมันเนียนมากเลย นะเพราะนั้นมันก็คือ ขบวนการ อยู่ใน อำนาจใหญ่ๆของรัฐนั่นอยู่ในตึกเท่ๆหรูๆนั่นแหละครับโจรดีๆนี่เอง นะครับ ดังนั้นประชาชนชาวไทย ก็ต้อง เรียกว่า ตั้งหลักความคิดกันใหม่แล้วล่ะนะว่าไอ้ระบอบที่เราเลือกตัวแทนเนี่ย มันใช่เหรอมันใช่หรือเปล่า มันเป็นตัวแทนจริงหรือเปล่ามันเชื่อถือได้ไหม มันมีมาตรฐานไหมนะครับแบบนั้น นะครับ เมื่อพิจารณาแล้วเนี่ย เขาวิเคราะห์มาแล้วก็น่าจะเชื่อคนวิเคราะห์นะเขาก็เห็น พิจวิเคราะห์แล้วเนี่ย นะฮะมันก็น่าจะ กล่าวเช่นนั้นแหละ นะหรือมีคำว่าโจรพายเรือให้โจรนั่งก็เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นโจรเต็มไปหมดเลยในตึกหรูๆเท่ๆนะครับเป็นแบบนั้นแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เอาละ เรา จะไปอีกชุดหนึ่งหลังจากที่เข้าใจกันหมดแล้วนะว่า คนที่อยู่ในตึกหรูๆเท่ๆมีเกียรติสูงๆตำแหน่งใหญ่ๆ ล้วนแต่เป็นโจรใส่สูททั้งนั้นเลย แต่ไม่ใช่เป็น 100% ไม่ใช่เป็น 100% แต่ถึงแม้มีน้อยเปอร์เซ็นต์อาจมี 10% เนี่ยที่เป็นโจร นะฮะแต่ 10% นี่แหละครับเป็นผู้ที่อยู่ ในตำแหน่งสูงๆนั้นเลยในอำนาจ ที่มีผลทำให้กระเป๋าตังเราเนี่ยมันหายมันเงินมันหายไปความมั่งคั่งเราหายไป นะฮะ ดังนั้นสรุปก็คือคนชั้นกลางเดิมทีนะเมื่อ10 ปีที่แล้วยังมั่งคั่งอยู่ พอมาถึง10 ปีเนี่ย ถึงปัจจุบันเนี่ย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ท่านจะเห็นความมั่งคั่งของคนชั้นกลางเนี่ย หายไปแล้วกลายเป็นคนจนมากขึ้นยิ่งขึ้น และส่วนคนจนแย่ก็ไปหนัก นะจนแย่ไปหนัก ดังนั้นมันก็เรียกว่า ตั้งหลักใหม่ หาทางเดินใหม่ละหาสูตรใหม่ หาวิถีทางใหม่ หาแนวทางใหม่หาอะไรกันแล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะอยู่ภายใต้ระบบระบอบฮะ อยู่ภายใต้คำว่าระบบระบอบนะต้นตอมาจากตรงนี้นะตัวระบบระบอบนี่เอง นะครับ เมื่อรู้ว่าต้นตอมาที่ระบบระบอบเราก็ ทำอย่างไรอ่ะ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายแสนง่ายนะครับ นะ ง่ายแสนง่ายเพราะว่าระบบระบอบเนี่ย มันจะมีอยู่มันจะดำรงอยู่ได้ก็ ขึ้นอยู่กับ เจ้าของอำนาจอธิปไตยนั่นเองนะเจ้าของอำนาจอธิปไตยถามว่าคือใคร ก็คือตัวท่านทุกๆคนนั่นเอง ลองล้วงกระเป๋าดูสิ ถ้าจะพบบัตรประชาชน ไอ้บัตรประชาชนนั่นแหละครับ มันคือ บัตรที่ทรงพลังที่สุดนะครับทรงพลังที่สุดนะครับ การที่นำเอาบัตรที่ทรงพลังที่สุดนะครับ พลังที่สุดเลยครับในประเทศนะเป็นอำนาจสูงสุดเลย อยู่ในกระเป๋าท่านอ่ะอยู่ที่บัตรประชาชนนั่นแหละครับ นะครับ ไอ้บัตรเนี่ย ทุกคนส่งมา อย่าทำคนเดียว อย่าทำเฉพาะกลุ่ม ทำทั้งประเทศใครที่มีบัตรประชาชนอ่ะเรียกว่ามีหน้าที่แล้วที่ต้องทำแล้ว นะเพราะนั้นก็ต้อง ส่งเสียงมานะเสียงของท่านที่ส่งมานี่แหละครับ มันกำหนดเปลี่ยนระบบระบอบได้ ไอ้ตรงเนี้ยตัวต้นเหตุ นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเก็บไว้เฉยๆให้มันเน่าบูดพังทลายเสียหายนะเป็นบัตรประชาชนที่อยู่เฉยๆไม่เกิดประโยชน์อะไร นะครับ ท่านก็ส่งมาเพราะว่า1บัตรประชาชนก็คือ1เสียงนั่นเองและ1เสียงนั้นอ่ะถ้ามันทะลุ30ล้านเสียง ขึ้นไป นะผมที่นี่ผมต้องการ40ล้านเสียง มันก็เปลี่ยนระบบระบอบได้ เปลี่ยนระบบระบอบเลยประเทศไทยก็จะได้ระบบระบอบการปกครองใหม่ที่ มองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะที่นี่จะเซตให้ประชาชนมีทองคำกัน เป็นมนุษย์ทองคำดังนั้นก็จะมีทุนสำรองคนละ10ล้านบาท10ล้านบาทเลยนะครับ ถามว่าทำได้ยังไงอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เป็นไปได้สิครับ นะฮะ ก็บัตรประชาชนท่านนั่นแหละครับมันเป็นอำนาจอธิปไตยไง มันสั่งเนรมิตอะไรก็ได้อะไรที่ไม่เคยมีในโลกใบนี้ มันทำให้มีได้บัตรประชาชนนั่นแหละครับ นะฮะ โดยไม่ต้องไปอาศัยสสพรรคการเมืองอีกต่อไปใช้บัตรประชาชน นะฮะส่งเข้าไปในระบบ ระบอบใหม่ที่เขามองตัวท่านเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะครับมองท่านเป็นผู้มีค่านะครับ เพียงแต่เขาต้องการเสียงของท่านนั่นเอง นะฮะทีนี้ท่านส่งไปไหนอ่ะส่งไปที่วัด ระบบระบอบใหม่กำหนดให้ส่งไปที่วัด นะวัดไทยเนี่ยวัดพุทธนี่แหละเพราะว่าจะใช้ระบบระบอบ การปกครองธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นทางสายกลาง ทางสายกลางนี่คือไม่เอาพรรคการเมืองไม่เอาความถูกใจพรรคหัวหน้าพรรค แต่เอาความถูกต้อง และเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ถามว่าอะไรให้ประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนก็นี่ไงให้ทุนสำรองคนละ10 ล้านนี่ไงใครให้ได้ระบอบใหม่ฮะระบอบใหม่ แต่ถ้าเป็นพรรคการเมืองให้ไม่ได้นะฮะพรรคการเมืองมีหน้าที่มาหลอกเอาเสียงของท่าน แล้วเขาไปเป็นรัฐเองอะไปเป็นอำนาจรัฐเอง ถ้าท่านอยากได้อะไรท่านก็ต้องไปขอร้องเขา ตลกไหมท่านมีอำนาจอยู่แล้วอะทำไมไม่ใช้ล่ะทำไมไปให้โจรใส่สูท <laughs> ทำไมไปให้โจรใส่สูทใช้และโจรใส่สูทพอได้ปุ๊บเขาก็เอาละมองซ้ายมองขวามองบนมองล่างก็รู้แล้วประเทศนี้มีอะไรทรัพย์สมบัติอะไรมากมาย เราเป็นพรรคการเมืองเราลงทุนแค่ เอาหมื่นล้านอย่างเงี้ยเราโอ้โหได้เข้ามาเป็นรัฐบาล มองไปแล้วโอ้โห มันมีตั้ง พันล้านพันหมื่นหรือ10,000อ่ะเขาลงไป10,000 ล้านแต่เขาโอกาสที่จะได้จากประเทศเนี่ย ไอ้10,000นะคูณไปเป็น10,000เท่าอ่ะเอาพูดง่าย10,000อ่ะ10,000 ล้าน10,000คูณ10,000อ่ะ นะ ก็เป็นเงินจำนวน หลายล้านบาท เป็นล้านล้านเลยนะเอาอย่างนี้แล้วกันเป็นจำนวนล้านล้านแล้วกัน เอาลงทุนแค่หมื่นล้านแต่มา เอากลับเป็นแสนล้านก็เรียกกำไรแล้วนะหรือล้านล้านล้านนี่ก็กำไรแล้วนะฮะ ดังนั้น ประชาชนที่มีอำนาจ อธิปไตยตัวเองอยู่ในบัตรประชาชนนะก็ถึงเวลาที่จะต้อง หยุดขบวนการนี้ที่มัน เป็นโจรใส่สูทอ่ะหยุดขบวนการใส่สูทก็มาเป็นว่า ให้ตัวเองนะฮะมาเป็นผู้ปกครองประเทศเองเลยไม่ต้องเป็นโจรละไม่เรียกบริการใช้โจรละเราใช้บริการโจรใส่สูทมากัน88 ปีอ่ะ88 ปีฮะตั้งแต่ประชาชนยังไม่รู้เรื่องจนบัดนี้รู้เรื่องแล้วดังนั้นประชาชนก็จะ เอาละคราวนี้เปลี่ยนเส้นทางมันไม่ใช้บริการโจรละใช้บริการตัวเอง เลือกตัวเองจงเลือกตัวเอง มาเป็นผู้ปกครองประเทศเอง ด้วยการเลือกระบบระบอบใหม่ ของแอดธรรมาธิปไตยนะครับ ผมขออนุญาตนะครับเพราะตรงนี้มันยุงมันเยอะ <laughs> ต้องปัดอยู่ตลอดเวลา นะฮะ ก็ ท่านก็ไปเลือกตัวเองแล้วกันนะครับนะฮะด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนงไปที่วัด ที่วัดก็จะ รวบรวมนะครับท่านไม่ต้องไปห่วงไอ้กฎหมายมหาเถรสมาคมบ้าๆบอๆนะ ไม่ต้องไปสนใจกฎหมายงั้นเพราะท่านเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอ่ะท่านจะสั่งเปลี่ยนระบบระบอบ หรือกฎหมายใหม่หมดออกกฎหมายมาเกทับ ของ มหาเถรสมาคมได้เลยนะแล้วก็ยกเลิกมหาเถรสมาคมไปได้เลยอย่างง่ายดายสบายๆนะ อันเนี้ยเพราะนั้นไม่ต้องไปห่วงไปที่วัด พระเหมือนกันไม่ต้องไปกลัวมหาเถรสมาคม นะ พระมีหน้าที่นิมนต์นะพอประชาชนนิมนต์ท่านก็ต้องทำตาม นิมนต์นิมนต์นับใบแสดงเจตจำนงหน่อยนะครับอย่างเงี้ย <laughs> พระก็ต้องทำนะเพราะเรานิมนต์แล้วท่านก็ ทำละอย่างเงี้ย ก็ผมเชื่อว่าพระให้ความร่วมมืออยู่ดีนะในการสวด นะ สวดอัญเชิญระบบระบอบของพระพุทธเจ้านะฮะ ที่เป็นสิริมงคลนะฮะอัญเชิญ ลงสู่ธงธรรมาธิปไตยและธงธรรมาธิปไตยนั้น ก็จะเป็นธงชาติลำดับต่อไปนั่นเองเพราะประเทศไทยจะใช้ระบอบการปกครองใหม่ นะแล้วธงนี้เป็นธงของประชาชนเพราะประชาชนไปทำทุกตำบลทุกตำบลไปทำที่วัดของตัวเอง พระเขาก็สวดให้ นะให้ศีลให้พร ชุมนุมเทวดาอะไรก็ว่าไปนะครับ มาสู่ธงธรรมาธิปไตยธงธรรมาธิปไตยนั้นก็นำไปปักที่ทำการของตำบลที่ศูนย์พุทธคอสมิกเพื่อการปกครองตนเอง ศูนย์พุทธคอสมิกนะฮะเป็นนิกายใหม่ เป็นนิกายที่คือเรามาต่อยอดจาก ศาสนาพุทธแล้วไงก็ไปประชาชนก็ไปตั้งเองเป็นนิกายของประชาชนอะประชาชนนี้เพื่อนิกายนี้เพื่อเป็นชาวพุทธปกครองตนเองนั่นเองนะครับ ส่วนศาสนาอื่นก็ไม่ต้องตกใจ ที่นี่ศาสนาพุทธ ไม่เคยไปทำร้ายศาสนาไหนนะมีแต่ถูกศาสนาอื่นรังแก คุกคามเอาเปรียบนะครับศาสนาพุทธไม่เคยไปทำร้าย ดังนั้นเรานำอำนาจแห่งรัฐมาให้ท่านใช้ท่านก็ได้ปกครองประเทศไปด้วย ส่วนศาสนาท่านก็เหมือนเดิมนะ ท่านก็ยังทำกิจกรรมศาสนาเหมือนเดิมแต่ที่นี่ไม่ได้เป็นริดรอนอะไรนะครับ นะฮะเพียงแต่ว่าท่านอย่ามาคุกคามศาสนาพุทธแล้วกันนะฮะเพราะศาสนาพุทธเนี่ยถูกคุกคามมาตลอด ถูกคุกคามจนประเทศที่ไหนที่เป็นพุทธก็หายไปหมดอย่างเงี้ย นะท่านก็อย่าไปทำตรงนั้นเลย นะชาวพุทธ แล้วอย่างที่นี่จะประกาศศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาแล้ว ท่านไม่ต้องมาคิดระแวงแล้ว เพราะว่าจริงๆศาสนาพุทธไม่ใช่เป็นศาสนา ไม่ได้เป็นศาสนานะครับนะแต่เป็นการชี้ให้มนุษย์เนี่ยเห็นว่ามนุษย์เนี่ยพึ่งตนเอง ไม่ต้องไปพึ่ง อะไรที่มัน มนุษย์สามารถพึ่งตนเองได้ไม่ว่าจะเป็นในโลกนี้หรือในโลกหลังความตายเหมือนกัน ประชาชนสามารถพึ่งตนเองได้เพราะมันเป็นเหตุเป็นผลเนี่ย ท่านตายแล้วจะไปไหนเนี่ยมันอยู่ที่ตัวท่าน นะฮะ <laughs> เอาละมันเป็นความเชื่อของมนุษย์ คือเป็นเรื่องของมนุษย์อะนะเป็นเรื่องของมนุษย์เอาอย่างนี้แล้วกันการปกครองก็เป็นของมนุษย์ดังนั้น ศาสนาอื่นก็ไม่ต้องไป ตั้งแง่นะรังเกียจรังงอนเพราะท่านก็ได้อำนาจรัฐเหมือนกัน ปกครอง เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับเอาละผมจะข้ามเรื่องศาสนาไป ทีนี้ก็มาถึงประชาชนละเมื่อไปที่วัด ชาวพุทธก็ไปที่วัด ถ้าเผื่อว่าตำบลนั้นเป็น ศาสนาอื่นที่เต็มไปหมดก็ไปที่ศาสนสถานของท่านนะครับ ก็ไปอัญเชิญ ก็แล้วแต่จะทำพิธีนะฮะแล้วก็อัญเชิญ แล้วแต่ อะไรที่เป็นพิธีมงคลนะท่านก็มาตั้งที่เป็นศูนย์ของท่านไม่ใช้ศูนย์พุทธก็ได้นะพระพุทธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ปกครองตนเอง ท่านรังเกียจไม่ใช้คำว่าพุทธท่านก็ใช้ ชื่อศาสนาของท่านไปนะครับเพื่อการปกครอง ชุมชนตนเองเพื่อการปกครองชุมชนตนเองนะครับอย่างนี้ นะครับแต่ว่าก็อยู่ภายใต้ ภายใต้เสียงส่วนใหญ่ทั้งประเทศนั่นแหละแต่ปกครองได้แค่ชุมชนนะ เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ชุมชนนี้ก็ต้องอยู่ภายใต้ไอ้กฎใหญ่ซึ่งชุมชนนั้นกฎ หรือมติของชุมชนจะต้องไม่ขัดกับส่วนกลางนะประเทศทั้งประเทศว่ายังไงก็ต้องเป็นไปแบบนั้น แต่ถ้าเผื่อว่าไป อย่างที่ผมบอกอะจะปกครองตนเองนี่หมายว่า ตัวชุมชนปกครองตนเองแต่อยู่ภายใต้ มติ ของ ระดับชาติที่ต้องไม่ขัดแต่ถ้าขัดเมื่อไหร่ปุ๊บท่านจะกลายเป็นผู้แบ่งแยกดินแดนเลย มันจะเป็นเช่นนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ระวังตรงนี้อย่าไปมีมติที่ขัดกับส่วนกลาง ส่วนกลางคือคนทั้งประเทศก็คือเสียงส่วนมากอ่ะเสียงส่วนมากเขาบอกอย่างนี้ถ้าเป็นเสียงส่วนน้อย <coughs> นะฮะถ้าเป็นเสียงส่วนน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปขัด กับส่วนกลางนะส่วนกลางว่ายังไงก็เป็นแบบนั้นนะครับ เอาละก็อยู่ด้วยกันได้อย่างเงี้ยนะ ถ้าไปขัดก็กลายเป็นผู้แบ่งแยกดินแดนเลยมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ ขัดแย้งขึ้นมาซึ่งมันไม่ควรจะหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นนะฮะในเรื่องของศาสนานะครับ เราพยายามช่วยให้ท่านได้ปกครองตนเองไม่มีนักการเมืองมาเอาเปรียบท่านอีกแล้วก็จะได้มั่งคั่ง ร่ำรวยไปด้วยกันอยู่ในประเทศที่แข็งแกร่งเจริญเติบโตแล้วท่านจะแยกไปทำไมแยกแค่ชุมชนเล็กๆไปทำไม ฮะก็ไม่เข้าใจว่าจะแยกไปทำไมเล็กๆอ่ะ ฮะแล้วมีประเทศไหนมารับรอง นะฮะมันควรจะรวมกันสิครับให้แข็งแกร่งเป็นประเทศใหญ่นะครับ ก็ควรจะคิดได้ฉลาดแบบนี้ ไม่ใช่แบบคิดแปลกแยก นะฮะ เอาละ ไม่ลงรายละเอียดนะครับ เมื่อประชาชนทั้งหมดส่งเสียงมาสามารถปกครองตนเองได้ใช้มือถือ บริหารอย่างเงี้ยก็จะได้ทุนสำรองคนละ10 ล้านบาท นะครับ10 ล้านบาทเพื่อไปเอามาเพื่อไปสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจ เป็นชาติมหาอำนาจนะครับเงิน10 ล้านบาทมันมีภารกิจที่ต้องทำเขาเรียกว่าทศภารกิจประชาธรรมก็มีสูตรในการสร้างประเทศอ่ะสูตรอภิทศปฏิวัติ10+10อ่ะ อภิทศปฏิวัติผมจะเรียกอภิปฏิวัติแล้วกันมันง่ายทศมันเหมือนเสียงขัด อภิปฏิวัติ10+10นะ10แรกก็คือ10เรื่องที่ต้องปฏิวัติประเทศไทยมีปฏิวัติอะไรบ้างท่านก็ไปดูแล้วอยากชอบไปไหนก็เข้ามาร่วมปฏิวัติ ส่วน10อันหลังนั่นคือหน้าที่ของประชาชนมี10หน้าที่ที่ต้องมาเสริมสนับสนุนในการปฏิวัติ10อย่างนั่นเองท่านมีหน้าที่มาเสริมสนับสนุน ดังนั้นเราก็จะเป็นประเทศที่ ใหญ่แข็งแกร่งเติบโตมั่งคั่ง ร่ำรวยถาวรไปตลอดกาลไม่ต้องเป็นสภาพ อดอยากกันอยู่อย่างนี้ มันโดนกันหมดทุกศาสนา อดอยากกันอย่างนี้เพราะไอ้ตัวที่สูตรมันเอาไปกินหมด นะฮะไอ้พวกเราไม่ได้กินดังนั้นมันก็ต้องร่วมกันดีครับนะร่วมกันเป็นประเทศใหม่ที่ประชาชนปกครองตนเองได้ นะครับ เพียงแต่ไปคิดแบ่งแยกเป็นอิสระอย่างนั้นมันผิดหลักไงมันผิดทำมัน ผิดหลักประเทศราชอาณาจักรประเทศที่รวมศูนย์ นะอยู่ๆก็ ไปหาเรื่องตัวเองอ่ะให้เดือดร้อนอ่ะ <laughs> พูดง่ายๆชุมชนท่านจะหาเรื่องให้ตัวเองเดือดร้อนไปทำไม ก็ไม่เข้าใจนะคิดให้เป็นดีครับคิดให้เป็นอยู่ด้วยกันอย่างสันติผาสุกนะแค่นี้เองนะครับ เอาละ เมื่อประชาชนเข้าใจตรงนี้แล้วก็ส่งเสียงในใบแสดงเจตจำนงนะครับ ผมจะพูดไปถึงศาสนาพุทธเพราะเป็นศาสนาใหญ่และเสียงใหญ่มันชนะขาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเดินไปตามบุคลิกลักษณะของประเทศซึ่งมันเป็นประเทศพุทธนะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ทุกคนไปที่วัด วัดก็ พระก็ทำพิธี แล้วประชาชนก็อัญเชิญ เอาธงไปปักตาม สถานที่แต่ละตำบล ตำบลนั้นก็จะเป็นตำบล ที่ต่อไปก็จะมีศาลาเหมือนห้างใหญ่แต่ละตำบลจะมีห้างใหญ่ ไว้หลบร้อนหลบฝนหลบหนาวอะไรแล้วแต่ในห้างนั้นก็ประกอบไปด้วยหนึ่งเป็นสภาที่โหวตของตำบลนั้น เป็นศูนย์กระจายสินค้านะของตำบลนั้นนะครับ แล้วก็เป็น ศูนย์กีฬาของตำบลนั้น เป็นทั้งศูนย์ค้าขายกระจายสินค้าเป็นสภา นะฮะ อยู่ในนั้นครบถ้วน เหมือนเป็นศาลา กลางของจังหวัด ศาลา มันครบถ้วนอยู่ในนั้นนะในทุกตำบลมันจะมีแบบนั้นเพราะว่าตำบลมันจะเป็น ตำบลมันจะรวมกันแล้วมันจะเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจดังนั้นมันก็จะมีไอ้ศาลาเนี่ยเป็นที่ทำการนะครับ ก็เหมือนกับอบต.มีสำนักงานนั่นแหละครับเหมือนกัน อันนี้อันเดียวกันนะครับ เมื่อประชาชนส่งเสียงมาทะลุ 30-40 ล้านใบแล้ว ก็ไปประกาศใช้กฎหมายสิทธิพิมพ์รอกฎหมายสิทธิพิมพ์รอเหนือกว่ารัฐธรรมนูญดังนั้น สั่งอะไรได้หมดธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับ460ก็ตกไปประชาชนก็จะเขียนใหม่ ฮะประชาชนเขียนใหม่แต่ไม่ได้เขียนเป็นรัฐธรรมนูญ เขียนเป็นข้อระเบียบบังคับเป็นหมวดหมวดไป เป็นเรื่องๆไปโดยใช้กฤษฎีกาประกาศ แล้วก็ปกครองไปสัก2 สมัย10 ปี แล้วจึงจะไปเขียนรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับจนเห็นมันเสถียรแล้วจึงจะเขียนรัฐธรรมนูญ แล้วเวลาเขียนรัฐธรรมนูญใช้แค่ไม่เกิน20 คนอะ10 คนก็ยังได้เลยนะครับหรือ1 คนก็ยังได้เลยนี่คือหลักการทำรัฐธรรมนูญที่ถูกต้องเขารอจนมันเสถียรอะ แล้วแต่ประเทศนั้นจะให้มันเสถียรใน5 ปี10 ปี20 ปี30 ปี พอเสถียรแล้วก็จึงไปเขียนรัฐธรรมนูญแล้วเขียนแค่1 คนก็ได้ไม่เกิน20 คนเขียนแค่นี้นี่คือการทำรัฐธรรมนูญที่ถูกต้องแต่ประเทศไทยเขาจะผิด เนี่ยวันนี้วันที่16พรุ่งนี้17นักศึกษาก็ต้องไปอัด รัฐบาลที่ รัฐสภา ซึ่งเป็นสถานที่ผู้ทรงกะเหลียดเต็มไปหมด นะมันก็เป็นเกมการเล่นของเงาสองเงาสู้กันที่ผมบอก เป็นเงาทั้งคู่ถูกผลิตขึ้นมาเป็นเงาทั้งคู่นี้มีอุดมการณ์แตกต่างกัน ล้มกัน ก็ถล่มกันเอง ประชาชนไม่ได้อะไร <laughs> ประชาชนได้จะนั่งดูทำตาไปปิด ว่าเมื่อไหร่ไอ้พวกโจรใส่สูทนี่มันจะเลิกสักทีนะฮะหลงทางกันหมด เพราะฉะนั้นประชาชนก็ใช้เสียงของตัวเองที่มีอยู่ในบัตรประชาชนสั่งกำหนดเปลี่ยนแค่นั้นเองอ่ะ ท่านก็ส่งมาทีครับ40ให้ถึง40 ล้านใบแค่นั้นก็เปลี่ยนแล้วทีนี้การที่จะเปลี่ยนได้เนี่ย ผมก็ต้องไปตั้งกองบัญชาการทีนี้กองบัญชาการก็ต้อง ทำตามรอยพระเจ้าตากก็คือ ออกจากกรุงเทพแล้วไปตั้งหลักที่จันทบุรี ทีนี้ช่วงเริ่มแรกเนี่ยผมเป็นแค่คนแรงงานมันไม่มีทุนในการไปวันนั้นก็ประกาศขายธงชาติใหม่ ขายเสื้อขายหมวกขายแมสขายอะไรเนี่ยท่านก็สั่งซื้อ นะสั่งซื้อผมจะได้มีเงินไปขับเคลื่อนทีนี้ไอ้การขับเคลื่อนเนี่ยผมก็ตั้งไว้วันที่ จริงๆวันที่24จริงๆ24มิถุนายนนั่นแหละแต่มันช้ามันไม่ทัน24มิถุนาเมษมิถุนากันยา20มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาจนทั้งพฤศจิกาแล้วก็ยังไม่ทัน มันก็ต้องเลื่อนไปนะครับ ก็เรียกว่าได้เงินเมื่อไหร่ ก็ไปเคลื่อนขบวนออกจากกทมนะฮะไปตั้งหลักที่จันทบุรีนะครับ แล้วจัดตั้งหลักที่จันทบุรีเพื่อที่จะรวบรวมเรือ100ลำ ทุกจังหวัดต้องส่งตัวแทน เรือ1ลำ รวมแล้วจังหวัดก็จะมี80จังหวัดประมาณนี้พอจะมีจังหวัดใหม่เกิดขึ้น แล้วก็อีก20จังหวัดนั้น10อันนั้นก็เป็นของต่างชาติ10ลำอีก10ลำเป็นของหน่วยงานองค์กรต่างๆที่จะมาร่วมในการสร้างระบบระบอบการปกครองใหม่ของโลกใบนี้ก็จะมี100ลำแล่นจากจันทบุรีเข้ากทมเพื่อไประเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้งไอ้การระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของผมเนี่ย มันเป็นความคิดมาตั้ง10ปีแล้วมันตั้ง10ปีแล้ว นะครับพวกอาจารย์รู้มาตั้งนานแล้วนี่มันของปลอมของหลอกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ย นะครับรื้อทิ้งได้ก็รื้อทิ้งไม่มีก็ไม่ควรมีแต่ทีนี้ประเทศเราปกครองด้วยเผด็จการไง มันก็เลยรักษาเอาไว้จนบัดนี้แล้วทุกคนเข้าใจว่านี่ของดีของวิเศษของศักดิ์สิทธิ์ แต่จริงๆมันสิ่งจันไรครับสิ่งจันไรที่ทำให้ประเทศ ป่วยอยู่ทุกขณะนี้นะเพราะนั้นต้องรื้อทิ้ง อย่าเก็บเอาไว้เอาไว้แค่ภาพเอาไว้ให้ดูว่านี่คือสิ่งจันไรทำให้ประเทศอยู่ในยุคมืดมาตั้ง88ปี นี่คือชุดความคิดที่ถูกต้องที่คนไทย ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ในชุดความคิดผิดมาตลอดเป็นเวลา88ปีพอเจอความคิดที่ถูก ก็แน่นอนท่านต้องตั้งหลักกันใหม่อะต้องตั้งหลักกันใหม่นะครับเอาละ ส่งเสียงมา ง่ายจะตายไปนะฮะไม่ต้องไปบุกยึดประท้วงอะไรนะของผมเนี่ยแค่นั่งดูคลิปผมแล้วก็ส่งเสียงมาเท่านั้นเองประเทศก็จะเปลี่ยนกันสักทีแต่อย่าลืมสั่งซื้อสินค้าสั่งซื้อธงซื้อหมวกซื้อแมส ซื้อเสื้อ อุปกรณ์ต่างๆรวมทั้งสินค้าต่างๆที่อยากจะร่วมสินค้าต่างๆที่ดีที่ท่านคิดว่าดีก็อยากจะมาร่วมไม่ว่าจะเป็นอาหาร เป็นอะไรก็แล้วแต่มาร่วมกับที่นี่ได้นะฮะ มาร่วมแล้วก็ประชาชนสั่งซื้อมันจะได้มีกำลังกันในการขับเคลื่อนประเทศ ก็ขอเชิญชาวไทยทั้งหลาย ตั้งอกตั้งใจเปลี่ยนประเทศได้แล้ว นะไม่ต้องไปบุกยึดประท้วงอะไรอย่างที่ทำกัน ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าคราวนี้มาทำเส้นทางใหม่แบบ ผู้ประเสริฐ ผู้เจริญแล้วก็เป็นคนไทยตัวจริงด้วยต้องทำแบบนี้ฮะทำแบบประเทศไทยตัวจริง คือแบบสวยงามสง่างามไม่ใช่เป็นแบบ บุกยึดประท้วงอะไรนั้นซึ่งมัน ไม่ใช่ประเทศตัวจริงประเทศตัวจริงต้อง ใช้ใบแสดงเจตจำนงฮะส่งไปเป็นประกาศในกฎหมายหนังสือพิมพ์รอแค่นั้นรัฐธรรมนูญก็ตกไปแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย วิธีฉลาดง่ายๆแสนดีอย่างนี้ทำไมไม่ทำกันอ่ะ ปัญหาคือสื่อฮะสื่อไม่เปิดเผยประชาชนก็เลยไม่รู้ก็เลยหลงอยู่ดังนั้นสื่อก็ ตั้งหลักใหม่ได้ละผมก็กำหนดให้สื่อมี ทุน5 ล้านล้านบาทของสื่อนะครับเป็นแบบนี้ แล้วก็ งานผมต้องปราบ5ก๊กอ่ะ ขออนุญาตอธิบาย5ก๊กนี่หน่อย5ก๊กที่ต้องจริงๆมี7ก๊กอ่ะ เพราะว่าพระเจ้าตากก็ต้องปราบก๊กต่างๆเพื่อรวบรวมสร้างประเทศใหม่ไงมันก็ต้องปราบ7ก๊กนี้ก็ได้แก่ก๊ก ทหารกองทัพไทย4เหล่าทัพเนี่ยต้องถูกปราบนะครับก๊กที่2คือ รัฐบาลเนี่ยเองก็คือไม่มีรัฐบาลตู่อีกต่อไปอ่ะก็จะเกิดรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นมาดู2 ปี ก๊กที่3ก็คือก๊ก พรรคการเมืองก๊กที่4ก็พรรคข้าราชการก๊กที่5ก็คือแกนนำม็อบทั้งหลายถูกปราบหมดนะครับ ถูกปราบ ก๊กที่6ก็คือสื่อนั่นเอง ก็ถูกปราบเหมือนกันก๊กที่7คือตัวประชาชนนั่นแหละ คนไทยเนี่ยที่เป็นคนไทยตัวปลอมถูกปราบให้เป็นคนไทยตัวจริง ทั้ง7ก๊กเนี่ย ถูกปราบด้วยเม็ดเงิน10 ล้านบาท ดังนั้น ขอให้ทุก ก๊กที่ผมเอ่ยถึงจงนึกถึงเงิน10 ล้านบาท นะ ว่ามันควรที่จะ ทิ้งไปไหมควรทิ้งไปไหม เอาไปคิดแค่นี้เลยนะ ถ้าไม่ควรก็ร่วมขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2ถ้าท่านคิดว่าควรทิ้ง10 ล้านบาทไปก็ เป็นเรื่องของท่านมันก็ ปัญญาไม่เกิดไม่รู้จะทำไง <laughs> เอาละหวังว่าปัญญาจะเกิดในเร็วนี้นะครับเอาละขอให้เกิดในเร็วกันนี้กันนะจะได้สร้างชาติกันใหม่สักทีสวัสดีครับ